สะใจชาวเน็ต มารีเผยเหตุไม่ตอบแชทกัน แจงชัดปมหนุ่มร้านทอง เปิดใจแซ่บมากหลังไปออกรายการแฉของพิธีกรมดดำคชาภาเพื่อโปรโมทละคร งานนี้โดนถามเรื่องอดีตคนรักอย่างกันนภัทร ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหลังเลิกรากันได้แชทข้อความไปหาสาวมารี แต่ฝ่ายหญิงไม่ตอบ เมื่อถามว่าแฟนเก่าส่งข้อความไปหาแล้วบล็อกเขาหรอ มารียืนยันว่าไม่ได้บล็อก ก็อ่านอยู่ ไม่รู้จะตอบว่าอะไร ไม่เห็นต้องตอบ ก็ไม่ได้อยากเข้าไปอ่าน แต่มันขึ้นเป็นสีแดงๆ เลยต้องกดเข้าไปดู แต่ไม่ได้ตอบ ถามว่าเลิกกับแฟนเก่าแล้วเป็นเพื่อนกันได้ไหม มารีตอบว่ามีบางคนที่เราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่ก็จะมีคนที่ไม่ได้มีความเป็นเพื่อนตั้งแต่แรก ก็รู้สึกว่าไม่ต้อง ส่วนถ้าต้องร่วมงานกัน มารีพร้อมร่วมงานได้ ถ้าเป็นการแสดงก็ทำได้ ส่วนเรื่องหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะไหม หลังเป็นโสด นางเอกสาวยอมรับมีคนเข้ามาจีบบ้าง ส่วนเจ้าของร้านทองเป็นหวานใจคนใหม่หรือเปล่า เจ้าตัวขอชี้แจงว่าไม่ใช่ เป็นคนรู้จักกันเท่านั้น ไม่ได้เป็นมากกว่าเพื่อน ยอมรับว่ามีคนมาจีบนิดหน่อย ขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปดังกล่าวต่างแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก บางก็บอกว่ามารีตอบคำถามได้สะใจมาก ครั้งที่ผ่านมาคงเจ็บสุดๆ เลยลืมได้ลืมไปดีกว่า คำตอบมารีคือชัดเจน ตอบแบบแมนๆครัช ได้ใจไปเลยเป็นต้นละค่ะ